มีแชทจาก Messenger ถามบริการหมอคอมว่า
Be my Eyes แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Be My Eye บนระบบปฏิบัติการ iOS เอ่อขอเอ่ยถึงนะครับ คุณลูกพับถามว่าใช้ iPhone เจ็ด Plus อยู่ แล้วทำตามจากในสื่อไม่ได้คือ เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้งาน VoiceOver นะครับผม ผมก็จะ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเปิด Be My Eye บน iPhone กันเลยครับ Be My Eye นะครับ ไม่ใช่ Be My Ears Be My Eyes Eye ที่แปลว่าดวงตาปุ๊บ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเปิดเข้า ไป
Be my Eyes ทำงานอยู่ ถ่ายภาพกำลังเริ่มกล้อง
อ่ะ คือโดยปกติผมก็จะชอบอยู่ที่หน้านี้ก็คือหน้า Be My AI นะครับ ซึ่งถ้าแตะที่แท็บด้านล่างซ้ายมือสุดจะเป็น
รายการแท็บขอความช่วยเหลือแท็บหนึ่งจากห้า
ขอความช่วยเหลือ ผมปัดขวามาก็จะเป็น
เลือกอยู่ Be my เอ ไอ แท็บสองจากห้า
เลือกอยู่นะครับแท็บเนี้ยถ้าคุณยังไม่เลือกคุณก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง
เลือกอยู่ Be my เอ ไอ แท็บสองจากห้า
ปกติมี สอง ทางเลือกคือเราปัดซ้ายกลับมาที่
ขอความช่วยเหลือ History ปุ่ม ถ่ายภาพ ปุ่ม ถ่ายภาพ History ถ่ายภาพ
เนี่ย
ปุ่ม
ถ่ายภาพแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งตรงนี้ แต่ว่าในบน iPhone นะครับ Be My Eye ให้ใช้ Be My AI ในการถ่ายแล้วอธิบายรายละเอียดโดยการกดปุ่มเพิ่มเสียงได้และลดเสียงได้ กดปุ่มปุ๊บ Volume อ้าว ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยกดเพิ่มและกดลดไม่เกิดอะไรขึ้น คุณลูกพับบอกแบบนี้ ซึ่งผมก็ เอ๊ะ ปกติมันก็ได้นี่ และตอนนี้เครื่องผมก็ไม่ได้เหมือนคุณ เอ่อ ในส่วนของคุณลูกพับเลย ซึ่งผมไปปิดมาครับ ซึ่งค่ามาตรฐานหรือ default คือเปิดอยู่ ดังนั้นครับ ให้เพื่อนๆ หนึ่ง นิ้วปัดขวาไปจนสุดครับ
History ปุ่ม รายการแท็บขอความช่วยเหลือแท็บเลือกอยู่ Be my เอ ไอ บริการ Directory แท็บชุมชน แท็บสี่จากการตั้งค่า แท็บห้าจากห้า
นี่แหละครับ อันนี้คือเมนูสุดท้ายเลยนะครับ ตั้งค่าแท็บ ห้าจากห้า ถ้าคุณปัดขวาก็จะเป็น
การตั้งค่า แท็บห้าจากห้า
ปุ๊กสุดแล้วครับ ตั้งค่าแท็บ ห้าจากห้า หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ มี สอง ทางเลือกคือคุณไปด้านบนสุดแล้วปัดขวากลับไปเรื่อยๆ หรือถ้าคุณอยู่ตรงนี้ให้ปัดซ้ายย้อนกลับมาครับ
ชุมชน แท็บสี่จากห้า
ซ้ายอีกครับ
บริการ Directory แท็บ Be my เอ
ซ้าย
ไอ แท็บสองจากห้า
เราจะหา Be My เอ ไอ เหมือนกัน แต่เป็น Be My เอ ไอ ปุ่ม อ่า แต่ตรงนี้เป็น Be My เอ ไอ Tab นะครับ ให้ปัดซ้ายย้อนไปเรื่อยๆครับ
ขอความช่วยเหลือ แท็บหนึ่งจากห้า
ด้วย หนึ่ง นิ้วนะครับ
ออกจากระบบปุ่ม ความเป็นส่วนตัว สนับสนุน ปุ่ม Be my เอ ไอ ปุ่ม
เนี่ยนะครับ Be My เอ ไอ ปุ่ม และถ้าเราปัดซ้ายเลยล่ะ
ทางลัดปุ่ม
ทางลัดครับผม ให้ปัดขวากลับมา
Be my เอ ไอ ปุ่ม
Be My เอ ไอ ปุ่มนะครับ ไม่ใช่ Be My เอ ไอ Tab เข้าไปที่ Be My เอ ไอ ปุ่มกันเลยครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง
Use Volume button to take pictures ปุ่มสวิตช์ปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ค่ามาตรฐาน เขาเปิดไว้อยู่ แต่มันปิดได้ครับ ฟังเมนูนี้อีกทีครับ
Be my เอ ไอ Use Volume button to take pictures ปุ่มสวิตช์ปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
Use Use Volume เนี่ยครับ to take picture
Be my Use Volume Button to take pictures ปุ่ม
อ่า Use volume button to take picture อ่า ฟังช้าๆนะครับ ใช้ปุ่มเพิ่มและลดเสียงเพื่อถ่ายภาพ อ่า ผมแปลเป็นไทยเลย Use volume button to take picture เขาปิดอยู่ครับ ก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งให้เปิด
เปิด
อ่า เปิดแล้ว คราวนี้ อ่า ตอนนี้นะครับ ปุ่มนี้ use เนี่ย
Be my เอ ไอหัวข้อ
ปัดซ้ายแล้วปัดขวามา
Use Volume Button to take pictures ปุ่มสวิตช์เปิด
เปิดแล้ว
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ให้ปัดซ้ายย้อน กลับไปที่ปุ่ม
Be my เอ ไอการตั้งค่า ปุ่มย้อนกลับ
การตั้งค่าปุ่มย้อนกลับครับ เจอแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งออกมา
Be my เอ ไอ ปุ่ม
แล้วคราวนี้ปัดขวามาเรื่อยๆ ไปหาด้วย หนึ่ง นิ้วนะครับ Be My เอ ไอ Tab กันใหม่ครับ
สนับสนุนความเป็นส่วนตัวออกจากระบบปุ่มรายการแท็บขอความ Be my เอ ไอ แท็บสองจากห้า
Be My เอ ไอ Tab กันครับ คุณลูกพับครับ ทำตามนี้นะครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
กำลังเริ่มกล้อง
เนี่ยนะครับ ตอนนี้คือ เอ่อ ผมอยู่ในห้องสมุดนะครับ คนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสื่อพิมพ์แห่งชาตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหมุนทางนี้แล้วกัน กดแชะ อ่า กดปุ่มเพิ่มเสียงเมื่อกี้นี้
กำลังวิเคราะห์ภาพ กรุณารอสักครู่
คุณจะกดปุ่มลดเสียงก็ได้ อ่า จะเพิ่มหรือลดก็ได้นะครับ เพราะเขาบอก Use Volume Button คือใช้ปุ่มเพิ่มและลดเสียงได้หมดเลย อ่า
ห้องทำงานที่มีโต๊ะสีขาวอยู่ด้านหน้า ด้านหลังมีตู้เก็บเอกสารไม้หลายตู้เรียงกันอยู่ มีป้ายชื่อบนลิ้นชักแต่ละช่อง เช่น งานวิจัยใหม่ วิทยานิพนธ์ และวิทยานิพนธ์เก่า ด้านบนของตู้มีของตกแต่ง เช่น กล่องกระดาษ และแจกันดอกไม้ด้านซ้ายบน
อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า ใครที่มีปัญหาว่าใช้ iPhone อยู่แล้วใช้ปุ่มเพิ่มและลดเสียงในแท็บของ Be My เอ ไอ Tab ไม่ได้ในการถ่ายภาพ ลองไปดูในการตั้งค่าแบบเมื่อตะกี้นะครับ ส่วนคุณลูกพับครับ ช่วยบอกผมกลับหน่อยว่าใน iPhone เจ็ด นะครับ หรือ เจ็ด Plus Be My เอ ไอ App อะมีฟีเจอร์นี้ไหม ถ้าไม่มีแสดงว่า Be My เอ ไอ ไม่รองรับนะครับผม โอเค วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus มาชี้เป้าและแนะนำวิธีการแก้ไขกันด้วย เรื่องของ Be My เอ ไอ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่เพื่อนๆใช้กันเยอะนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆคนตาบอดและเพื่อนๆคนสายตาเลือนลางครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม